Got me looking.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเจอกับฟ้าในช่อง underfaah ค่ะ วันนี้นี่เราใส่เสื้ออะไรคะทุกคน เสื้อนักศึกษาแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องมาแต่งหน้าไปเรียนนะคะ ไปมหาวิทยาลัยกัน เพราะว่าเราไม่ได้แบบแต่งหน้ามาแบบนานแล้วเรามาอัปเดตหน่อยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มาแบบว่าในลุคใสๆวัยใสเกาหลีดูนี่นั่นนะคะ เรามาในลุคแบบว่าจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ เป็นพี่แบบปีสองปีสามปีสี่เราก็ยังไม่ได้พูดเราจะต้องไปหาพูดให้ได้นะคะ ประมาณนั้น และลุควันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยฟ้าจะใช้เครื่องสำอางของ Sheene นะคะ นี่ตัวนี้เลยคือแบบเขาเป็น new collection นะคะที่ collab กับ Kumamon คือดูดิ packaging คือแบบน่ารักปุกปีกมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะกับนักศึกษาแบบเรานะคะ เพราะว่าราคาเขาแบบปุกปิกน่ารักราคาเบาๆนะคะ บอกเลยว่าต้องสอยทั้งคอลเลคชันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดแชร์ด้วยก็ดีนะคะ ไปดูเลย นี่นะคะฟ้าก็จะมาร์กหน้าแบบนี้ก่อนเลยนะคะ คือจริงๆมาร์กหน้าเนี่ยมันใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนหรือว่าใช้ตอนไหนก็ได้ทุกคนส่วนฟ้าเนี่ยฟ้าชอบมาร์กหน้าตอนเช้านะคะ เพราะว่าฟ้าจะสระผมตอนเช้าแล้วฟ้าก็จะมาร์กหน้าเวลาเป่าผมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าใช้มาร์กหน้าตัวนี้นะคะ Sheene Kumamon Cheerful Anti-Acne and White Mask คือตัวนี้เขาจะช่วยลดความมันนะคะปลอบประโลมผิว แล้วก็เวลาที่ฟ้าเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าจะชอบตัวนี้นะคะ แต่เขาก็มีสูตร whitening นะคะ เนี่ย whitening จะเป็นสูตรสีฟ้าตัวนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะคือ Sheene Kumamon Cheerful Whitening and Moist Mask ก็ไปเลือกใช้กันได้นะคะ ว่าแบบเออใครชอบตัวไหนชอบสูตรไหนสนใจสูตรไหนเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยโอเค อันนี้ก็มาร์กเป็นเวลาแบบสิบห้านาทีแล้วนะคะ โอเค คือตอนนี้หน้าฟ้ามีรอยสิวเยอะมาก เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปกดสิวเองทุกคน ต่อมานะคะ วันที่เราไปมหาวิทยาลัยแบบเนี้ยเราจะต้องห้ามลืมเลยนะคะ กับครีมกันแดดนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Sheene Kumamon Cheerful ยู วี Protector Facial Cream นะคะ ตัวนี้กันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สามบวกเลยนะคะ รับรองว่าไม่ดำแน่นอน อย่างฟ้าเนี่ยฟ้าเรียนที่ธรรมศาสตร์ใช่ปะถ้าไม่ทาครีมกันแดดนะ ก็คือดำเลยขอบอก คือแดดแรงมากทุกคน แรงแบบแรงมากๆ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับตัวนี้คือกันแดดได้ดีแน่นอน เพราะว่าค่า เอส พี เอฟ เขาเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้แบบเนื้อเบาบางมากทุกคนดูดิว่าฟ้าทาไปแล้วคือแบบมันเบาบางแล้วก็ซึมไปกับผิวหน้าได้ดีมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คือ oil free นะทุกคนคือไม่มี oil นั่นเองนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้หน้าแบบเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยบางกันแดดอะที่มันมี oil เวลาเราแต่งหน้าไปอะหน้ามันจะเยิ้มระหว่างวันนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นเลยค่ะ ช่วงที่ฟ้าทำคลิปนี้นะคะ คือช่วงคริสต์มาสนะคะ ไปทำเล็บมาคือแบบน่ารักมากเลยอะชอบม ก อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ฟ้าจะจัดเต็มนิดนึงเป็นแบบว่าพี่ๆนักศึกษาปีสอง สาม สี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เลยจะใช้รองพื้นนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าใช้ตัวนี้เลยค่ะทุกคน Sheene Kumamon Cheerful Long Wear Liquid Foundation ตัวนี้นะคะก็มีกันแดดเหมือนกันนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการกันแดดเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ แบบเออพี่หนูไม่ได้อยากแต่งหน้าจัดเต็มอะไรแบบนั้นนะคะ คือสามารถใช้ บี บี ได้ บี บี นี่ก็คือใช้ง่ายนะคะ ตัวนี้คือ Sheene Kumamon Cheerful บี บี Cream ตัวนี้ก็มี เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ สองบวกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ฟ้าขอใช้รองพื้นนะทุกคน ฟ้าก็จะใช้กับนี่เลย ฟองน้ำไข่นะคะ เติมเลย ตัวนี้ก็คือจริงๆอ่ะมันไม่หนานะ สามารถใช้แบบทุกๆวันได้จริงๆนะคะ ตัวนี้คือเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างปกปิดได้ดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะนางไม่เป็นคราบระหว่างวันนะคะ ตัวนี้ฟ้าใช้สีเบอร์น่าจะ ซี สอง นะคะ โอเค ซี สอง เนอะผิวแบบว่ากลางๆขาวเหลือง นี่เห็นป่ะทุกคนว่ามันนะปกปิดค่อนข้างดีนะคะ ดูตรงหน้าผากแบบต่างกันมากเลยนะคะ จริงๆตรงไหนที่แบบว่ามีรอยเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถบิวขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นได้เนาะ ต่อมานะคะ ฟ้าก็จะใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยในการปกปิดรอยที่เอออาจจะยังปกปิดไม่มิดนะคะ เพราะว่ามันก็มีรอยเข้มๆเยอะอย่างที่บอกว่า นอนดึกมากแล้วก็มีรอยกดสิวเยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารอยสิวตรงหน้าผากอะไรเงี้ย ก็คือรองพื้นเขาปกปิดมิดแล้วเนาะต่อมานะคะ ลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วเนี่ย ฟ้าจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งเค้กนะคะ Sheene Kumamon Cheerful Oil Free Protection Matte Cake Powder เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้เป็นแป้งเค้กที่แบบปกปิดดีมาก จริงๆแบบว่าไม่ลงรองพื้นนะก็สามารถใช้แป้งตัวนี้นะคะ ปกปิดได้แบบเดี่ยวๆเลย แต่ว่าวันนี้ฟ้าต้องการความกริบนิดนึงเนาะ ก็จะใช้แป้งนี้นะคะ เซตลงไปแบบว่าเออใต้ตานู่นนี่นั่นตรงที่ส่วนเราแบบลงคอนซีลเลอร์ไปนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ทั้งหมดทั้งหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบเออดูเป็นแป้งเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ปกปิดตรงหน้าหน้าผาก ทีโซน แป้งตัวนี้ฟ้าจะพกไว้ในกระเป๋าเลยนะ เพราะว่ามันพกง่ายแล้วก็มีความน่ารักมากนะคะ เผื่อแบบเออเราแบบเหงื่อออกระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถพกเขาไว้แบบติดกระเป๋าได้นะคะ ส่วนใบหน้าทั้งหมดนะคะ ฟ้าจะลงด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้เลย Sheene Kumamon Cheerful Loose Powder นี่เลยน่ารักมากจริงๆนะ ตัวนี้ฟ้าก็จะใช้แปรงนะคะ ในการปัดทั่วใบหน้าเลยค่ะอ่ะ ฟ้าก็จะปัดไปนะคะ ทั่วใบหน้าเลย ตัวนี้มันจะมีความเบาบางมากทุกคน แล้วก็คุมมันได้ดีนะคะ ระหว่างวันนี่คือดีมาก ต่อมานะคะ ฟ้าก็จะมาแบบ bronzer กรอบหน้านะ แบบเบาๆบางๆนะคะ ด้วย U-Star Signature ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะใช้เป็นสีกลางของน้องเขานะค่ะ ปัดไปแบบเออกรอบหน้านิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ นี่นะคะ เห็นปะมันก็จะดูแบบเออหน้าเรียวหน้าวีโดยที่แบบเออไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์นะคะ แต่ว่าจริงๆมันมีคลิปหนึ่งที่แบบฟ้าพูดนะคะเล่าเรื่องไปด้วยแต่งไปด้วยนะคะเกี่ยวกับแบบเอออยู่ในมหาลัยชีวิตมหาลัยเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะคนให้ความสนใจดีมากเลยนะฟ้าก็กะว่าจะมาเล่าประสบการณ์อะไรต่างๆนานาอีกนะคะเพราะจริงๆชีวิตมหาลัยมันทำให้แบบเออมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตฟ้าเหมือนกันอะแบบอะไรที่ไม่เคยได้ลองก็ได้ลองเนาะไม่อยากให้โควิดต้องมาทำแบบว่าเด็กๆต้องแบบเรียนอยู่บ้านอะสงสารเพราะว่ามันก็แบบเออเป็นการท่องโลกแบบอีกอย่างหนึ่งอะชอบนี่นะคะประมาณนี้นะคะแล้วฟ้าก็จะเขียนคิ้วด้วยตัวนี้เลยนะเป็นสีกลางนะคะแบบเขียนไม่ต้องตั้งใจมากดูแบบฉันคิ้วสวยตั้งแต่เกิด นี่นะคะเห็นปะไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าก็ตั้งใจเต็มที่เลยนะคะเนี่ยนี่นะคะคิ้วก็จะประมาณนี้นะคะแล้วฟ้าก็จะแบบเออปัดขนคิ้วนิดนึงนะเดี๋ยวหาแป๊บนึง Heavy Rotation นะคะจริงๆตอนมหาลัยอ่ะฟ้าชอบมากเลยนะได้อยู่กับเพื่อนตื่นเช้ามาเจอเพื่อนกลับบ้านเจอเพื่อนตอนเรียนเจอเพื่อนคือแบบชีวิตดีมากใช้เงินโดยที่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากอะทุกคน <laughs> ก็คือขอพ่อขอแม่นะคะ แต่ว่าจริงๆฟ้าก็ทำงานด้วยนะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตรงตากันก็ซูมเข้ามาแบบนี้เลยทุกคนปีหนึ่งอ่ะมันเป็นปีที่แบบส่วนใหญ่อะทุกคณะก็จะเรียนคล้ายๆกันนะคะอย่างฟ้ามันจะเรียกว่าแบบเออรหัส ที ยู อะไรแบบนี้ก็จะได้เจอแบบเพื่อนนอกคณะอะไรแบบนี้บ้างนะคะแล้วแต่แล้วพอมาปีสองอ่ะก็จะเริ่มมาเป็นแบบวิชาในคณะแล้วนะคะแบบสาขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอปีสามนี่คือแบบวิชาในคณะแบบหนักมากคือแบบเยอะมากแล้วก็งานหนักสุดสำหรับฟ้าปีสามคือปีหินที่สุดแล้วนะคะว่าปีสี่ก็แบบวิชาสบายๆน้อยลงเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปเรียนเท่าไหร่แบบว่าเรียนอาทิตย์ละสามวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็โอเคนะพอเข้ามาแบบรู้สึกชิลมากเพราะว่าเราเรียนแบบครึ่งวันเช้าหรือไม่ก็ครึ่งวันบ่ายหรือไม่ก็เต็มวันอ่ะสักสองสองวันเองนะคะในห้าวันที่เราต้องเรียนแล้วก็ฟ้าใช้สีตัวนี้นะคะน้ำตาลมาแบบขัดเบานิดนึงแบบนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะแบบลึกลงมาแล้วเด็กมอทจะรู้กันหนึ่งอย่างก็คือ ไม่ต้องใส่ชุดแบบเนี้ยชุดนักศึกษาไปเรียนนะคะก็ถือว่าดีมากๆคือตอนแรกอะฟ้ารู้สึกว่าเออเราจะต้องใส่ชุดนักศึกษาไปทุกวันเพราะว่าแบบความให้ความเคารพสถานที่อะไรเงี้ยพอไปไปมาๆก็เปลี่ยนความคิดอยู่ดีเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ต้องใส่กันเลยแล้วก็ดีอ่ะมันไม่ต้องรีดไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมานั่งระวงระวังอะไรแบบเนี้ยนะคะต่อมานะคะฟ้าจะใช้ Brow It นะในการเติมแบบหัวตาแล้วก็กลางตานะคะ อ่ะแล้วก็มาเข้าเรื่องข้อดีนะคะของการที่แบบไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาสำหรับฟ้าคือมันดีมากมันไม่ต้องระวังแล้วก็จริงๆชุดนักศึกษาไม่ใช่ชุดที่ไม่เปลืองหรือว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะเพราะว่ามันก็มีแบบแฟชั่นของชุดนักศึกษาเยอะอย่างฟ้าแบบมีกระโปรงเป็นสิบสิบตัวแบบแล้วแต่ขนาดรูปทรงของมันมีพีทมีสอบมีเอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ว่า เวลาที่ฟ้าแบบต้องแต่งตัวไปมหาลัยใช่ปะแบบใส่ชุดไปเวทอะชุดนอกอะฟ้าก็รู้สึกว่าฟ้าไม่ต้องคิดอะไรอะฟ้าก็ใส่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนซะส่วนใหญ่ ก็ไม่เห็นต้องแบบแฟชั่นเลยฟ้ารู้สึกว่าแฟชั่นมันก็แล้วแต่คนอะบางวันที่ฟ้าแบบว่างตื่นเช้าอะไรเงี้ยฟ้าก็แบบแฟชั่นไปหน่อยทำผม แต่งหน้าแบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าแบบเนี้ยไปเรียนนะคะ ประมาณนั้นคือแบบมันไม่ได้เห็นต้องแฟชั่นแล้วก็เสียเวลากับการแต่งตัวขนาดนั้นอะเออต่อมานะคะใช้ Brow It เหมือนเดิมนะคะเป็นเป็นอายไลเนอร์นะในการเขียนตาลงมา นี่นะคะทุกคนฟ้าแบบเห็นปะว่าฟ้าต่อหางตามานิดหน่อยเองนะมันก็จะทำให้ดูแบบว่าไม่ได้จัดเต็มจนเกินไปนะคะ อ่าเราถึงเรื่องไหนแหละเรื่องใส่ชุดนักศึกษาใช่ไหมเออประมาณนั้นฟ้ารู้สึกว่าฟ้าแยกแยะออกอะไรเงี้ยแต่ของฟ้าคือว่าไม่ใช่ว่าใส่ไปเวทได้แบบ ตลอดนะคืออย่างสมมุติว่าเออมี present งานหรือว่ามีสอบอะไรแบบเนี้ยค่ะฟ้าก็ใส่ชุดนักศึกษานะมันจะได้ดูแบบเรียบร้อยนะคะแล้วก็เออดูเป็นแบบไปในทิศทางเดียวกันกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยปล่อยขนตานะคะตัวนี้ของ L'Oreal นะคะที่เป็นแบบสีทองนะเดี๋ยวชื่อรายการที่แบบเออฟ้าใช้อ่ะฟ้าจะลงมาให้ description box นะคะทุกคนแบบเอออยากถามอะไรเกี่ยวกับ การไปเรียนมหาลัยไหมอะฟ้าอยากทำคลิปมากเลยแล้วก็แบบไม่ได้ทำสักทีนี่นะคะตาก็จะเป็นแบบนี้เลยอะเวลากระพริบมันจะมีความแบบวิงวิงวิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่แบบฟ้าไปเรียนใช่ปะฟ้าก็จะชอบแต่งหน้าไปเรียนแล้วก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนก็จะทักแบบว่าตามึงวิงมากเลยฟ้าวันนี้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้แก้มมึงส้มวันนี้แก้มมึงชมพูอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีสิ่งหนึ่งที่แบบดึงดูดให้เราอยากไปเรียนอะอ่ะมันก็ ข้อดีนะต่อมานะคะฟ้าจะปัดแก้มด้วยตัวนี้นะคะเบคก้าไม่ได้หยิบมาใช้นานมากแต่ว่าสีสวยมากนะชอบนะคะฟ้าจะใช้สีนี้ในการปัดแก้มนะคะก็จริงๆเครื่องสำอางอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแพงมากหรอกนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบแพงจริงๆมันก็คุ้มกับการลงทุนถ้าเกิดทุกคนแบบใช้มันบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันใช้นานมากทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะคะจะใช้ไฮไลท์เลยนะคะตัวนี้สีก็สวยจริงๆแบบว่า contour เขาก็สีสวยนะชอบเหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะก็คือการทาลิปสติกนะคะฟ้าจะใช้ลิปรุ่นนี้นะคะ Sheene Kumamon Cheerful Soft Butter Color Lip นะคะคือเขามีสีแบบเยอะมากเลยนะส่วนวันนี้ฟ้าจะใช้สีเบอร์ เอฟ สอง นะคะก็ให้ดูสีเลย เฮ้ยทำไมแพ็กเกจเขาแบบน่ารักขนาดนี้เนาะก็สีเนี้ยเป็นสีที่แบบทุกคนควรมีนะคะเพราะว่าแบบเออมันฮิตแล้วก็ใช้ได้ตลอดกาลนะคะตัวนี้นะคะสีลิปเนี่ยเนื้อลิปเนี่ยเขาดีมากคือแบบเกิดสีอ่างได้มิดนะแต่ว่าฟ้าชอบทาแบบข้างในแล้วก็เอานิ้วเกลี่ยๆออกมาข้างนอกนะคะ ทุกคนดูดิว่ามันแบบเบาบางแล้วก็เบาปากสบายปากมาก แล้วก็สามารถเติมแบบทับไปได้เรื่อยๆเลยนะ มันไม่เป็นคราบนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขาบำรุงไปในตัวนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินอ ี แล้วก็มีสารสกัดจากดอกคาเมเลียนะคะ ก็นี่เห็นไหมเพราะมันบำรุงแล้วก็ทำให้ปากไม่แห้งนะคะ สวยมาก ส่วนถ้าใครนะคะ กลัวแบบว่าล้างเมคอัพไม่ออกล้างยากอะไรแบบนี้เพราะว่าแต่งหน้าจัดเต็มแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องกลัวเลยทุกคนใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ Sheene Kumamon Cheerful Micellar Makeup Remover Wipes นะคะ ก็มันจะออกมาเป็นแบบแผ่นแบบนี้นะอ่ะแผ่นเขาแบบหนานุ่มแล้วก็เช็ดเนี่ย มันแบบหมดจดมากไม่ว่าแบบบริเวณดวงตาอะไรอย่างเงี้ยก็เช็ดได้หมดจดนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ค่อยระคายเคืองกับแบบใบหน้านะ มันไม่หยาบนะคะ มันนุ่มก็ไปหาซื้อกันได้นะคะกลิ่นดีด้วย <laughs> และถ้าเกิดใครอยากได้เครื่องสำอาง Sheene Kumamon Cheerful นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Sheene นะคะ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ยังช้อปปิ้งออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ใน Lazada Shopee Watsons เจ ดี Central e Thailandbest ค่ะ จะบอกว่าต้องรีบไปซื้อหน่อยนะ เพราะว่าเขาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และพวกมาสก์กันแดด บี บี นะคะ ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ต้องรีบๆไปกันหน่อยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้ฟ้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบลุคนี้นะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe ฟ้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย